ได้แล้วครับ ได้แล้ว ไส้ด่าง อีกหนึ่งตัวมาแล้ว เออ จับดีๆ เด้อ ให้หลุดมืออีกเด้อ โอ้ ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย ปลาตะเพียน จับดีๆ จับดีๆ ตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวหนึ่งหลุดมือไปแล้ว <laughs> ตัวหนึ่งหลุดมือ ไส้ด่าง
ตายไปเลย
เออ ขี้กระติกน้ำลอย
เนี่ย
โอ้โห เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้โห
อันนี้น้าเขยหาปลาอยู่ เนี่ย เขาอยากให้มึงเห็น เห็นปลาไง แกบอกว่าอย่าเสียงดัง มันอัดคลิปอยู่
โอ้ แกะยากแท้
เอาเซ็น
แกนั่งอยู่ใต้ต้นตะขบที่พี่กินเมื่อวานน่ะ ที่แกกินเมื่อวานน่ะ นั่งอยู่บ้านไม่มา
โอ้
โห ตัวเบ้อเร่อเลย
ปลาไข่ตัวนั้น ห้วย ห้วย สิหลุดมือเด้
ปลาอะไร เขาเรียกปลาอะไรวะ ปลาขาว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ตัวเบ้อเร่อเลย
อ่ะ ลอยมาแล้ว
ในถุงตัวใหญ่กว่านี้
เออ
ในถุงตัวใหญ่กว่านี้
โอ้ คนหาปลา ชีวิตต้องหาอยู่หากิน <laughs> เออ มาแล้ว เซียนหาปลาครับ ของหาบ่ได้จักตัว
เฮ้ย ในถุงในตัวเลิกกันได้อีก
เออ
ไหนโชว์ปลาหน่อย นี่วัน
โอ้ เต็มถุงเลยเว้ย
ในถุงแดงๆ มันเต็มเลยน่ะ ปลา
เอ๊ะ
ปลาเห็นปะ หลายตัวอยู่
นี่ใหญ่อยู่ในนี้
ใส่แห
เอาปลาร้าทาดังเอา ปลาร้าทาจมูกแล้วก็ดำจับเอา
เออ สุดยอด สุดยอด
ปลาร้าทาดัง เคยไหม เนี่ย โอ้ย เอาปลาร้าทาดังๆ แล้วก็ดำแล้วมันก็จะปลาตอมจมูกแล้วก็จับเอา ตะครุบเอา นี่ตัวนี้ จัมโบ้มันอยู่ตัวนี้
เขาอยากโชว์ปลาเขา
ตัวนี้มันมาแตะจมูกเนี่ย ตัวเนี้ย
ไหนอ่ะ เอ้า
นี่ ตัวนี้
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย
ใหญ่
วันตัวนี้ใหญ่
นี่แหละชีวิตคนหาปลาครับ
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
สุดยอด
โลกว่าตัวเนี้ย
โลกว่า
เนี่ยตัวนี้โลกว่า
แกอยากให้
โอ้ แล้วแลงแล้วมานี่
นี่
<laughs> ซ้ำนี่ ซ้ำนี่
ดีนะมันหลุดไปตัว สามตัวแล้วหลุดไปสามเลยเนี่ย ถ้ามันหลุดไปสามแล้ว โอ้โห
เออ
ครับ
หลุดไปสามตัว เอา
หลุดไปสามตัว สุดยอด
กูไม่กินนะ
กินปลานี่แหละ มันจะได้แข็งแรง